หมออยากย้ายประเทศครับเงินเดือน 2.2 แสนแต่เสียภาษีแค่ปีละ 60,000 นะครับคุณผู้ชม เพจดังอย่างเดิมแม่ตาดีครับให้ข้อมูลที่น่าสนใจไว้นะครับว่าเอาค่าลดหย่อนภาษีมารวมเป็นค่าใช้จ่ายได้ยังไงเพราะมันคือตัวเลขทางบัญชีครับไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเงินบริจาคหรือไอ้ประกันที่คุณจ่ายอยู่นั่นแหละมันสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้เงินเดือนคุณเนี่ย 2.2 แสนแต่จ่ายภาษีปีละ 60,000 ตกเฉลี่ยมันเดือนละ 5,000 เองนะครับ เพจรวมข่าวบทความสาระไว้จุดๆหน้าพวกบิดเบือนให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่ารายได้ต่อปีเนี่ย 2.64 ล้านค่าลดหย่อนภาษี 30,000 แต่เสียภาษี 60,000 ต่อปีมันแปลกๆนะครับชาวเน็ตจากกลุ่มนั่งอยู่บ้านวิจารณ์ธนาธรซัดหนักเลยฮะอยากรู้ว่าประเทศที่เจริญแล้วที่คุณหมอคนนี้อยากจะไปเนี่ยเสียภาษีปีละเท่าไหร่เพราะว่าหลายประเทศที่เจริญแล้วนะครับเสียภาษีไม่ต่ำกว่า 50% ไทยเนี่ยนับว่าเสียภาษีน้อยมากๆแล้วยังบ่นอีกครับ กลายเป็นประเด็นร้อนที่สังคมกำลังให้ความสนใจและก็กำลังวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในขณะนี้เลยก็ว่าได้ครับคุณผู้ชมฮะเมื่อโลกโซเชียลครับต่างแห่แชร์โพสต์ของผู้ใช้งาน Facebook รายหนึ่งครับระบุว่าตนเนี่ยเป็นแพทย์เฉพาะทางนะครับและก็ได้มีการโพสต์ข้อความร่ายยาวเลยนะฮะระบายความคับข้องใจลงในกลุ่ม Facebook โยกย้ายมาส่ายสะโพกโยกย้ายซึ่งมีสมาชิกในกลุ่มนี้มากกว่า 1.1 ล้านคนครับโดยระบุว่าอยากย้ายประเทศเพราะทำงานเท่าไหร่ก็มีค่าใช้จ่ายที่มันต้องจ่ายแม้จะมีรายได้เดือนกว่า 220,000 เนี่ยก็ไม่พอที่จะทำให้ตนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับเพราะประเทศไม่ได้มีสวัสดิการมาสนับสนุนประชาชนโดยเฉพาะเมื่อมีลูกเนี่ยต้องวางแผนเพื่ออนาคตทั้งเรื่องการศึกษาการเจ็บป่วยและภาษีโดยเจ้าตัวนะครับเล่าว่าอยากย้ายประเทศมากๆอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองดูที่ไหนก็ได้ที่อาจจะไปได้ติดอย่างเดียวคือภรรยาไม่เอาด้วยครับเขาไม่อยากไปเราเนี่ยเลือกเขาแล้วก็ต้องอยู่ด้วยกันไปแต่เราเนี่ยมองชีวิตทุกวันนี้แล้วเราก็ซึมๆอย่างไงไม่รู้รู้สึกว่าทำงานเท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่เพียงพอที่จะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นครับโดยตนเนี่ยเป็นแพทย์เฉพาะทางรายได้ต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 220,000 บาทมีลูก1คนครับภรรยาที่ลาคลอดออกมาเนี่ยดูลูกแบบ full time แต่พอแจกแจงรายละเอียดต่อเดือนแล้วเนี่ยแทบจะไม่เหลือเงินเก็บเลยครับคุณผู้ชมฮะอย่างไรก็ตามครับคุณหมอท่านนี้ได้ชี้แจงเอาไว้นะครับว่าค่าบ้านเนี่ย 40,000 ต่อเดือนครับค่ารถ 3 ครับค่าเงินเดือนภรรยา 30,000 ต่อเดือนครับโดยคุณหมอท่านนี้ได้บอกไว้ว่าเขาตั้งใจให้ภรรยาครับเพราะว่างานดูแลลูกและก็ดูแลบ้านเนี่ยมันเป็นงานที่เหนื่อยมากๆครับค่าประกันลูกค่าประกันรถค่าประกันชีวิต 20,000 ต่อเดือนค่าลดหย่อนภาษี 30,000 ต่อเดือนค่าเทอมลูกในอนาคต 25,000 ต่อเดือน plan English โปรแกรมไว้นะครับที่โรงเรียนเอกชนค่าใช้จ่ายกองกลางในบ้าน 20,000 ต่อเดือนเงินใช้จ่ายส่วนตัว 15,000 และเงินออมอีก 15,000 ครับโดยคุณหมอท่านนี้ฮะยังได้โพสต์ต่ออีกว่าอันนี้ยังไม่รวมค่าภาษีที่ต้องจ่ายต่อปีอีกประมาณ 60,000 บาทนะครับเราเนี่ยโชคดีที่พ่อแม่เนี่ยไม่เคยเรียกร้องอะไรเลยท่านเนี่ยดูแลตัวเองได้ตนเนี่ยประหยัดใช้รถไม่แพงไม่มีของแบรนด์เนมเลิกคิดเรื่องไปเที่ยวไกลๆเพราะว่าต้องดูแลครอบครัวก่อนเราเชื่อว่านี่เป็นค่าใช้จ่ายที่ทุกคนเนี่ยจะต้องเจอครับรู้สึกว่าประเทศเราเนี่ยไม่มีสวัสดิการใดๆเลยที่จะมา support ช่วยให้ชีวิตเนี่ยง่ายขึ้นคุ้มกับภาษีที่เสียไปครับเราต้องเสียเวลาที่จะอยู่กับครอบครัวไปบนท้องถนนมากเท่าไหร่ต่อวันการมีลูกนะครับเราต้องดูแลลูกตัวเองเนี่ยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยที่ใครมีลูกเล็กก็จะรู้เลยว่าการไปรอคิวนานๆในโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ครับวัคซีนดีๆเนี่ยเราก็ต้องจ่ายเพิ่มรวมถึงการศึกษาของลูกซึ่งโรงเรียนรัฐเนี่ยค่าใช้จ่ายไม่แพงแต่ก็ไม่เพียงพอต่ออนาคตลูกครับการลาคลอดของแม่เนี่ยได้เพียงแค่3เดือนแล้วหลังจากนั้นต้องโดนกึ่งบังคับกลับไปทำงานต่อทางที่นมแม่เนี่ยควรจะให้ลูกถึง6เดือนค่าบ้านในกรุงเทพซึ่งเป็นปัจจัย4ซึ่งแพงจนเราคิดว่ามันไม่สมดุลกับรายได้คนส่วนใหญ่เป็นอย่างมากแพงโดยไร้การควบคุมใดๆครับโดยภาษีที่ต้องจ่ายไปเนี่ยต้องหารายได้มาลดหย่อนให้ได้มากที่สุดพอรู้สึกไม่คุ้มที่จะจ่ายข่าวโกงกินเนี่ยเยอะมากข่าวกู้เงินมาแจกคนที่ไม่เคยคิดจะเสียภาษีแล้วเราเนี่ยต้องเป็นหนี้โดนเงินที่จ่ายไปจะไม่ได้นำมาทำให้มันเกิดประโยชน์ครับเราว่าขนาดเราเนี่ยหารายได้ได้เยอะแล้วนะยังคิดว่าเราเหนื่อยเลยที่จะต้องดูแลครอบครัวแบบนี้ครับเห็นกระทู้คนย้ายประเทศสำเร็จทุกครั้งก็ได้แต่ดีใจด้วยยิ่งได้อ่านสวัสดิการของประเทศอื่นที่ดีๆก็ยิ่งดีใจกับคนเหล่านั้นไปกันใหญ่ว่าเขาเนี่ยจะได้เบาแรงลงหาเงินได้มากขึ้นดูแลครอบครัวได้ดีขึ้นมีเงินเก็บที่มากขึ้นง่ายขึ้นและเร็วยิ่งขึ้นยินดีกับทุกคนที่ย้ายประเทศได้สำเร็จด้วยครับแต่จากประเด็นที่น่าสนใจนี้นะครับคุณผู้ชมฮะมันได้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นวงกว้างมากๆครับโดยเพจดังใน Facebook หลายต่อหลายเพจเลยนะครับต่างให้ความสนใจประเด็นนี้ครับเพราะว่าอะไรครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าภาษีที่ประเทศไทยคิดเนี่ยคิดเป็น 30% นะครับซึ่งคุณหมอท่านนี้มีเงินเดือนอยู่ที่ 2.2 แสนต่อเดือนถ้านำมาคูณ 12 เนี่ยเขาจะมีรายได้กว่า 2 ล้านกว่าบาทนะครับซึ่งเฉลี่ย 30% ต่อปีเนี่ยคุณหมอท่านนี้ต้องจ่ายภาษีไม่ต่ำกว่า 790,000 บาทต่อปีครับแต่ประเด็นที่เพจดังเหล่านี้มาถกเถียงกันเนี่ยซึ่งคุณหมอท่านนี้นะครับปกติเนี่ยต้องจ่ายภาษีต่อปีเนี่ยไม่ต่ำกว่า 790,000 นะครับแต่สรุปคุณหมอท่านนี้ออกมาบอกด้วยตัวเองว่าเสียภาษีแค่ 60,000 เท่านั้นครับโดยเพจอย่างรวมข่าวบทความสาระไว้จุดๆหน้าพวกบิดเบือนได้ให้ข้อมูลไว้นะครับว่ารายได้ 2.64 ล้านต่อปีค่าลดหย่อนภาษี 30,000 เสียภาษีแค่ 60,000 มันแปลกๆนะครับอีกเพจดังอย่างเปาบุญจุนฮะได้มีการแสดงความคิดเห็นไว้นะครับว่าหมอบ่นอยากย้ายประเทศเพราะไทยค่าใช้จ่ายสูงว่าแต่หมอรู้หรือยังครับว่าใบประกอบโรคศิลป์เนี่ยแต่ละประเทศใช้แทนกันไม่ได้นะครับและเพจเบาปุนจุนนะฮะยังได้ตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตที่มาโพสต์โจมตีตนด้วยว่าพี่ตนน้องตนหลานตนเนี่ยเป็นหมอกันทั้งบ้านครับฟาดชาวเน็ตได้เจ็บเหลือเกินนะฮะเพจเดอะแม่ตาดีไม่น้อยหน้าครับโพสต์ให้ข้อมูลที่น่าสนใจไว้นะครับว่าฉันงงว่าเอาค่าลดหย่อนภาษีเนี่ยมารวมเป็นค่าใช้จ่ายได้ยังไงเพราะมันคือตัวเลขทางบัญชีไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเงินบริจาคหรือประกันที่คุณจ่ายนั่นแหละมันเอาไปลดหย่อนภาษีได้เงินเดือน 2.2 แสนแต่จ่ายภาษีปีละ 60,000 ตกเฉลี่ยเนี่ยเดือนละ 5,000 เองนะครับค่าบ้าน 40,000 นี่ผ่อนบ้านใหญ่พอตัวเลยนะเก็บค่าเทอมลูกเดือนละ 2.5 หมื่นปีละ 300,000 อันนี้ก็เข้าใจได้ว่าอยากให้ลูกเนี่ยเรียนที่ดีๆแต่เงินแค่นี้ไปหาชีวิต elite แบบนี้ที่เมืองนอกไม่ได้นะถ้าอยาก elite ในเมืองไทยเนี่ยก็ปรับให้สมกับตัวไม่ใช่เกินตัวแล้วบอกไม่พอถ้าไม่พอแต่อยาก elite มากขึ้นก็หารายได้เพิ่มครับไม่งั้นเนี่ยพอมี 500,000 คุณก็จะผ่อนบ้าน 100,000 เก็บค่าเทอมลูกเดือนละ 50,000 นี่แหละมันคือทุนนิยมมันมีขั้นกว่าให้คุณเสมอถ้าไม่รู้จัก limit ของตัวเองมันก็ไม่มีทางพอหรอกครับนอกจากนี้ฮะการวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตครับก็ยังขยายกว้างไปยังกลุ่มที่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างนั่งอยู่บ้านวิจารณ์ธนาธรครับโดยชาวเน็ตบางส่วนในกลุ่มนะฮะได้บอกเอาไว้นะครับว่า 220,000 เนี่ยหักภาษี 60,000 เหลือ 160,000 ให้เมียเงินอนาคตลูกเงินออม3อันนี้คือเงินเก็บเนี่ยรวมกันได้กว่า 70,000 ต่อเดือนถือว่าเก็บได้มากกว่า 40% ของเงินเดือนเลยนะและจะยังมาบ่นอะไรอีกครับหากไม่รู้จักคำว่าพอเพียงก็จนตลอดไปคนเป็นหมอเงินเดือนสูงแต่บริหารเงินไม่เป็นบริหารเงินสู้แรงงานต่างด้าวยังไม่ได้เลยเสียดายความรู้ที่เรียนมาหากมาอยู่ยุโรปรายได้ขนาดนี้จ่ายค่าภาษีก็ 45% แล้วครับคุณหมอแล้วที่เหลือเนี่ยจะเอาอะไรกินครับให้หมอเนี่ยจะไปหาหมอทีก็ต้องรอคิวนะครับไม่มีห้องพิเศษให้ส่วนเลือกค่าเช่าบ้านค่าส่งบ้านก็ครึ่งหนึ่งของเงินเดือนแล้วครับที่เหลือจะเอาอะไรกินอีกอย่างครับเงินเดือนสูงลูกต้องเรียนจ่ายเงินเอง 100% นะครับเสียดายที่เรียนหมอมาเงินเดือน 2.2 แสนบาทใช้ไม่เหลือแล้วถ้าให้คนธรรมดาจะเหลือเก็บเดือนละเท่าไหร่ที่คนเมียนมามาทำงานกรุงเทพมีเงินเหลือส่งกลับบ้านเดือนละหมื่นและแน่นอนคือต้องไปขอใบประกอบโรคศิลป์ใหม่ในประเทศใหม่ด้วยเพราะใช้แทนกันไม่ได้ถ้ายังไม่ละทิ้งหน้าที่ล่ะก็อยู่สังคมติดหรูชีวิตก็ต้องเหนื่อยแบบนี้แหละน่าสงสารสู้ๆนะอ่านข่าวแล้วขำมีบ้านเดี่ยวรถส่วนตัวให้เมียใช้ 30,000 ลูกเรียนเอกชนเจ้าของโพสต์ยังบอกคุณภาพชีวิตไม่ดีอันนี้เขาเรียกไม่รู้จักพอต่างหากถึงมีรายได้เดือนละ 500,000 มันก็ไม่พอเหมือนเดิมบอกเสียภาษีเยอะอยากรู้ประเทศที่เจริญแล้วที่คุณหมอเนี่ยอยากไปเสียภาษีเท่าไหร่เพราะหลายประเทศเนี่ยเสียภาษีไม่ต่ำกว่า 50% เมืองไทยเนี่ยนับว่าเสียภาษีน้อยมากแล้วยังบ่นบอกประเทศไม่มีสวัสดิการ support ให้คนโพสต์นี่ยิ่งแสดงออกถึงปัญญาสวัสดิการรัฐประเทศไหนเขาจะให้กับคนรายได้สูงอย่างอาชีพหมอเขา support ให้เฉพาะกับคนเปราะบางในสังคมทุกประเทศแค่นั้นแหละอ่านคอมเมนต์แล้วยิ่งขำอวยกันใหญ่ว่าเจ้าของโพสต์หรือว่าคุณหมอเนี่ยสมเหตุสมผลครับและนี่เป็นเพียงความคิดเห็นจากชาวเน็ตเท่านั้นนะครับลูกเพจของเรามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ